สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง BeforeTheMatch นะครับ ประจำวันศุกร์ที่ 7 สิงหาคม 2563 นะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยก่อนเกมนะครับ ที่เชลซีจะทำศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายเลก 2 นะครับ กับบาเยิร์นมิวนิกนะครับ ที่ สนามอาริอันส์อารีนานะครับ ก็เราบุกไปเยือนบาเยิร์นนะครับ ก็เตะพรุ่งนี้นะครับ คืนวันเสาร์นะครับ เวลาตี 2ตรงนะครับ แลมพาร์ดได้พูดก่อนเกมนะครับ คือก็มันเป็นสัมภาษณ์สั้นไม่ได้ยาวอะไรมากนะครับ แต่ว่าเราก็เน้นประเด็นหลักๆแล้วกันนะครับสำหรับ ประเด็นของทางทั้งวิลเลียนแล้วก็สภาพทีมนะครับ คือเกมวันพรุ่งนี้ เราไม่มีนักเตะเยอะเหมือนกันนะครับ ก็ค่อนข้างจะ แบบพิการเยอะเหมือนกันนะ เพราะว่า จอร์จินโญ่กับมาร์กอส อลองโซโดนแบนไปนะครับอัสปิลิกเวต้าแล้วก็พูลิสิตในพัก 6 สัปดาห์เลยนะครับ แล้วก็ ทาง อัสปิลิกเวต้าเนี่ย 3 สัปดาห์นะครับ ก็ค่อนข้าง แปลกใจนิดนึงนะ อาจจะเจ็บไม่เยอะเท่าพูลิสิตนะครับ แล้วก็เปโดนะครับก็น่าจะพูดได้แล้วว่าเป็นอดีตนักเตะเชลซีนะครับ ก็ เจ็บเหมือนกันนะครับ คือเจ็บที่หัวไหล่อะไรประมาณนี้ครับ ก็ 6 สัปดาห์เช่นกันนะครับ ก็ขอให้โชคดีครับในอนาคตส่วนวิลเลียนก็เหมือนกันก็น่าจะบอกได้นะ เพราะว่า ไม่ได้บินไปกับทีมนะครับ ที่เยอรมันนะครับ วันนี้ ก็คือคงมีอาการบาดเจ็บนิดนึงนะครับ คือคล้ายๆเจ้าตัวไม่พร้อมนะครับ แล้วก็แลมพาร์ดได้พูดถึงวิลเลียนนิดเยอะพอสมควรนะแต่ว่าเรา ดึงมาเป็นแค่บางประเด็นแล้วกันนะครับ คือเขาบอกว่า วิลเลียนเนี่ยเป็นนักเตะเมื่อคุณเป็นนักเตะที่มันหมดสัญญากับทีมไปแล้วเนี่ยมันก็ ทำให้ตัวนักเตะเนี่ยมันมีอิสระนะครับ ที่จะเลือกได้นะครับว่าจะเล่นให้กับทีมอะไรจะย้ายไปไหนนะครับ ก็เชื่อนะครับว่านักเตะอย่างวิลเลียนเนี่ยก็เล่นได้กับทุกทีมอยู่แล้วนะครับ มันก็น่าจะทำได้ดีสำหรับเขานะครับ ความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันใกล้ชิดมากอยู่แล้วนะครับ ก็สนิทกันแบบก็คือวิลเลียนอยู่มานานนะครับ7 ปีนะครับ แล้วก็ ตัวแลมพาร์ดเองก็บอกว่าไม่อยากให้ใครไปหาเรื่องแบบไปคล้ายแบบไปต่อว่านักเตะในเรื่องในด้านไม่ดีอะไรประมาณนี้นะครับกับตัววิลเลียนนะครับ เพราะว่า ทาง สโมสรเองก็เคารพการตัดสินใจนะครับ แล้วก็เดี๋ยวแฟนๆเชลซีหลายๆคนก็จะได้เห็น ข่าวที่บอกว่าอ่ะมารีน่านะครับ คือคล้ายๆยื่นข้อเสนอแบบให้กับวิลเลียนเลือก2ทางเท่านั้นเองก็คือ จะเซ็นไหม ถ้าไม่เซ็นก็ย้ายออกจากทีมได้เลย อะไรประมาณนี้นะครับ คือเหมือนกดดันหรือมันบีบนะครับ แล้วก็ให้ วิลเลียนคล้ายๆเคืองประมาณนี้ครับ ก็คือข่าวก็คือข่าวนะครับ มันไม่ได้แบบมีอะไรที่มัน พูดแล้วเป็นจริงเป็นจังแบบ เป็นเรื่องจริงอะไรแบบนี้นะครับ มันไม่ใช่อยู่แล้วนะสำหรับเรื่องนี้นะครับ ส่วนที่อธิบายเรื่องเกี่ยวกับวิลเลียนนะครับก็พูดถึงอนาคตนะครับคือแลมพาร์ดเขาตอบไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ก็และนักเตะเองเนี่ยตัวนักเตะตอนเนี้ยก็คือไม่ได้อยู่กับทีมด้วยนะเพราะว่าก็คงก็แบบอย่างที่ผมบอกไปคือไม่ได้บินมาจาก อังกฤษด้วยกันนะครับคือบินมาเยอรมันเนี่ยรายชื่อที่เชลซีขึ้นในเว็บไซต์อย่างเป็นทางการก็คือไม่มีชื่อวิลเลียนนะครับ แต่ใส่ดาวรุ่งมาเยอะเหมือนกันนะครับ ก็พูดถึง นักเตะ คนอื่นๆนะครับอย่างกองเต้แล้วก็ลอฟตัสชีกเนี่ยฟิตทันนะครับก็พร้อมออกสตาร์ทนะครับ แลมพาร์ดพูดอย่างนี้เลยนะครับก็อาจจะมีลุ้นลงตัวจริงแล้วก็ผมก็คิดว่า ทางฮูสกอร์ที่เขาใส่มาเนี่ย อาจจะเขาเล่นหลัง3นะแต่ก็บอกไว้ตรงนี้นะครับว่าอย่าตัดความเป็นไปได้เรื่อง เล่นระบบ 4-3-3 นะครับถ้ากองเต้ลงได้อาจจะ มีโอกาสเป็นแผนนั้นนะครับสำหรับเชลซีนะครับ คือกองหลังก็แล้วแต่นะครับไม่รู้จะส่งใครเพราะว่าซูม่าเป็นตัวยืนนะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ2คลิป2นัดก่อนนะที่ผมบอกไปว่าเกป้าไม่ได้ลงแน่นอนนะครับแต่ว่าไอเกมเนี่ยผมแค่ 50-50 เท่านั้นนะครับแต่ยังให้เอ็นเอียงไปทางวิลลี่คาบายาโลนิดหนึ่งนะครับว่าจะได้ลงเป็นตัวจริงในเกมนี้นะครับ ส่วน เรื่องของเลกแรกเนี่ยมันเราก็เข้าใจนะครับว่าแบบในทางทฤษฎีก็มันก็ใครๆก็พูดได้นะครับแต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ย ถ้าเราไม่ขาดตัวหลักขนาดเนี่ยมันอาจจะพอลุ้นเล็กๆแล้วก็ถ้าสกอร์ไม่ห่างผมเชื่อนะครับว่าเชลซีน่าจะ แบบหวังชนะแล้วเข้ารอบนะครับเพราะว่า ปัจจัยหนึ่งนะครับที่วิเคราะห์กันเลยนะครับแล้วก็ผมจะบอกไว้เลยว่าบาเยิร์นเนี่ยคือ มันจะคล้ายๆลักษณะเหมือนทีมยูโรปาลีกที่เป็นทีมเยอรมันนะครับอย่างเลเวอร์คูเซนเมื่อวานนะครับถ้าคล้ายๆเหมือนแฟนๆเชลซีก็น่าจะได้ดูนะครับ คือเหมือนกับว่า ทีมแต่ละทีมในเยอรมันอ่ะเป็นทีมตัวแทนจากเยอรมันเล่นบอลยุโรปเนี่ยผมเชื่อนะครับว่า รูปแบบการเล่นหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันจะลักษณะเหมือนกับเกม pre-season เลยนะครับมันจะเล่นลักษณะ speed ประมาณนั้นอยู่แล้วครับคือจะวิ่งได้ไม่เต็ม speed หรือไม่วิ่งเต็มที่เหมือนกับตอนฤดูกาลปกติอยู่แล้วนะครับ เพราะว่านักเตะบาเยิร์นเนี่ยคือเขาพักไปนะครับเขาปิดฤดูกาลไปสักระยะหนึ่งแล้วแล้วกลับมาเตะนะครับ มันไม่เหมือนฤดูกาลปกติที่ฤดูกาลกำลังดำเนินต่อไปนักเตะต่างๆมันก็มีความฟิตอะไรต่างๆมันสามารถ วิ่ง pressing อะไรได้แต่ว่า คือเกมเนี่ยบาเยิร์นเขาจุดตรงนั้นมันไม่มีนะครับมันก็เหมือนกับว่าเรียกรวมตัวนักเตะแล้วก็มาฝึกซ้อมมา รวมทีมแล้วก็เตรียมทีมสู้ศึกแค่นั้นเองนะครับเหมือนกับเล่นบอล International Champions Cup ที่อเมริกาประมาณนั้นเลยนะครับคือเกม pre-season ลักษณะแบบนั้นนะครับถ้าให้ผมคิดนะครับ ให้วิเคราะห์นะครับส่วนเชลซีเนี่ยมันอยู่ในฤดูกาลอยู่นะครับมันอาจจะมีเรื่องที่แบบว่าในการเข้าใจเกมหรือการ ส่งบอลที่แบบแม่นยำหรืออะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าเกมกับอาร์เซนอลใน FA คัพมันก็ค่อนข้างเห็นใจนะที่ทั้งเหลือ10คน นะครับ แล้วก็ ทุกอย่างมันเสียไปหมดนะครับเสียทั้งพูลิสิตทั้งอัสปิลิเกต้านะครับ ที่เหลือ10คนก็โควาซิชโดนใบแดงไปนะครับเหลือง2อะไรแบบนี้นะครับ มันก็เลย พูดลำบากนะครับว่าเชลซีจะเอาชนะยังไงนะครับหรือว่า เสมอนี่ก็แทบจะ ยากเหมือนกันแล้วนะครับแต่ว่าผมเชื่อนะว่าถ้าเชลซีเล่นได้ตามมาตรฐานแล้ว นักเตะแต่ละคนมันทำได้ดีมันสามารถยันได้นะเพราะว่า ต้องอย่าลืมอย่างที่ผมบอกจุดตรงนั้นไปว่าบาเยิร์นน่ะ ยังไงซะเขาเล่น speed บอลคล้ายๆเหมือนเกม pre-season แน่นอนนะครับมันไม่ได้แบบว่า เด็ดขาดหรือว่าแบบโอ้โหลากกระจายอะไรเหมือนคือสภาพความฟิตนักเตะมันไม่เหมือนเดิมนะครับมันจะเหมือนกับการเตรียมทีมเริ่มฤดูกาลเท่านั้นเองนะครับมันก็เหมือนคล้ายๆเลเวอร์ที่ เมื่อวานแฟนเชลซีน่าจะได้ดูกันเยอะนะครับดูฟอร์มของไคฮาวเวสนะครับก็ คืออย่างกรณีในไคฮาวเวสเนี่ยผมมองว่าถ้าเลเวอร์คูเซ่นจบเส้นทางยูโรปาลีกแล้วน่าจะทุกอย่างน่าจะเรียบร้อยนะครับบทสรุปนะครับ แลมพาร์ดได้พูด ก่อนเดี๋ยวค่อยสลับมาตรงฮูสกอร์คือแลมพาร์ดได้พูดการสร้างแรงบันดาลใจนะครับคือการปลุกใจนักเตะในเรื่องเกี่ยวกับแชมเปี้ยนส์ลีกในปี 2012 ด้วยนะครับคืออธิบายเรื่องราวต่างๆอะไรแบบนี้ให้นักเตะนะครับได้ซึมซับอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วก็ พูดคือคล้ายๆมันไม่ได้แบบว่าจะให้นักเตะมันกดดันอะไรมากขนาดนั้นแต่ว่า คือเหมือนให้สู้หรืออะไรแบบนี้นะครับเหมือนกับคือเหมือน story ตั้งใน UCL 2012 แล้วว่าเชลซีเจออะไรมาบ้างอะไรแบบนี้ครับคือแบบแพ้นาโปลี 3-1 ใช่ไหมแต่ว่าคือ มันแตกต่างจากอันนี้คือว่าคือเรากลับมาเล่นในบ้านเนี่ยมันจะค่อนข้างดีกว่านะแต่ว่าอันนี้เราแพ้มาก่อน 0-3 เลยแบบแพ้คาบ้านพอไปเยือนก็มันจะค่อนข้างจะหนักนิดนึงนะครับ คือในเกมอ่ะถ้าเชลซีเสียประตูปุ๊บทุกอย่างยากเลยครับ แล้วก็โอกาสตกรอบสูงแน่นอนนะครับ ฮูสกอร์เขาคาดมานะเพราะว่านักเตะมันเจ็บเยอะมาเลยแบบคือรูปมันอาจจะสั้นแค่นี้พอนะเพราะว่า คือฮูสกอร์เขาใส่มาหมดทุกคนเลยทั้งอัสปิริต้าพูลิสิตเปโด กิลมอร์อลองโซจอร์จินโยที่โดนแบนอะไรแบบนี้ครับ ยังใส่วิลลี่ยังใส่กองเต้มาด้วยนะแต่ว่ากองเต้แลมพาร์ดบอกแล้วว่าฟิตนะครับ วิลเลียนก็เจ็บนะครับก็ไม่ได้เดินทางมากับทีมนะครับก็ตามนั้นนะครับคือ โกก็คือฮูสกอร์เขาคิดว่า 3-4-3 นะครับเล่นหลัง 3 ก็คือวิลลี่กาบายาโลนะครับซูมาคิสเตนเซนดิดิเกอร์ กองหลังเหลือประมาณนี้แล้วนะครับเพราะว่าโทโมริไม่รู้เหมือนกันว่าแลมพาร์ดอาจจะไม่ใช้งานนะครับ แล้วก็มีข่าวด้วยครับว่าแลนส์นะครับทีมจากลีกเอิงเนี่ยให้ความสนใจนะครับจะยืมตัวนะครับ แล้วก็4คนตรงกลางก็มีลิสเจมบาร์คลีย์โควาซิตเอเมอร์สันนะครับเอเมอร์สันน่าจะลงเป็นตัวจริงนะครับแบ็กซ้าย โอดอยอับราฮัมเมสันเมาส์นะครับคือแบบเหมือนส่งก็ส่งไปประมาณนี้เลยครับสำหรับฮูสคอร์นะ แต่ว่าผมมองว่าถ้ากองเต้ลงได้มีโอกาสเล่น 4-3-3 นะครับ ทาง บาเยิร์นเนี่ยเขาขาดคิงส์ลีย์โกมองนะครับคือทางโค้ชเขา ยืนยันเองนะครับก็อาจจะให้โอกาสทั้งเปริซิตแล้วก็ฟิลิเป้คูตินโญ่นะครับลงสนาม แต่ฮูสกอร์ให้อีวานเปริซิตมานะครับ แล้วก็อันนี้เตียโก้อาคานทาร่าไม่แน่ใจว่าจะได้ลงจริงๆหรือเปล่านะครับ ก็เหมือนโยกเอาโจโชคิมมี่ไปเล่นแบ็คขวานะครับ อาราบ้าโบเต็งนอยเออร์นะครับกองหน้าเลวานดอฟสกี้นะ อย่างที่ผมบอกแล้วครับความน่าจะเป็นก็ประมาณนี้ครับคือถ้าเชลซีเสียประตูเร็วก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับก็น่าจะตกรอบค่อนข้างสูงแล้วนะครับ แล้วก็ ถ้า เสมอได้ก็ค่อนข้างดีนะเป็นสกอร์ที่โอเคมากนะครับสำหรับเชลซีที่จะบุกไปเยือนที่อาริอันส์อารีนานะครับก็คือ สกอร์มันขาดมากมันก็เลยแบบไม่รู้จะ อธิบายยังไงนะถ้าเราแพ้มาแค่ 2-1 หรือ 1-0 อะไรแบบนี้มันน่าสนใจกว่าแบบที่จะอธิบายและหาแนวทางที่จะบุกชนะบาเยิร์นนะครับแต่ว่าอันนี้มันสกอร์มันขาดมากเกินไปมันก็เลยแบบ ก็เล่นให้มันครบ นะครับสำหรับ ให้มันครบโปรแกรมนะครับเพราะว่าผมสงสารนักเตะนะที่แบบโอ้โหมันน่าจะได้พักนะครับสำหรับนักเตะเชลซีการศึกหนักมาเยอะมากแล้วต้นฤดูกาลเนี่ยของพรีเมียร์ลีกก็ไม่รู้ว่าจะไหวขนาดไหนนะเพราะว่าเหลืออีก แค่เดือนกว่าๆแล้วนะครับมันเหลือประมาณ 4-5 อาทิตย์เท่านั้นเองนะครับ สำหรับพรีเมียร์ลีกก็สำหรับช่วง BeforeTheMatch ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับส่วนเรื่องเกี่ยวกับเรื่องตลาดนักเตะที่จะมาวิเคราะห์ที่ผมทิ้งท้ายไว้ใน FA ครับเนี่ยก็ ค่อยมาวันหลังนะครับคือจบตรงนี้แล้วค่อยมาพูดคุยกันนะครับสำหรับเรื่องตลาดนักเตะครับก่อนจากไปก็ฝากกด Subscribe ช่อง HeartOfBlue ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ ก็ติดตามกันได้นะครับสำหรับเชลซีในวันพรุ่งนี้นะครับ ตี 2 คืนวันเสาร์นะครับก็ฝากกด Subscribe กันเยอะนะให้กำลังใจกับช่องเล็กๆช่องเชลซีช่องเล็กช่องนี้ไว้ด้วยนะครับฝากไว้ สำหรับทุกคนนะครับสำหรับแฟนๆเชลซีทุกคนด้วยครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสในช่วง After the Match นะครับสวัสดีครับ